Bullseye.
ด้านหน้ามีคนด้านหน้ามีคน เฮ้ยนายด้านหน้ามีคนเต็มเลย
เราจะยิงแล้วนะ
ด้านหน้ามีคนสามคน
ตายหนึ่งตัวตายสองตายสอง ตายสองครับ ตายสามครับ ระวังระวัง ตายสี่ครับ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายห้าครับเคลียร์แล้ว
เรียบร้อย
จังหวะนี้รูดอย่างเดียวฮะ
มี จี เอ็ม หก ด้วยอ่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอไหนอะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
เต็มเลยอะเต็มเลยอะ
เจ็ดเคโหดสัตว์อะ
จี เอ็ม หก กระบอกหนึ่ง
โอ้โหโหดมากเลยโอ้โหขอได้ไหมเนี่ย
โคตรเยอะอะ
โลภแล้วโลภแล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลยเราเราเป็นสายหมอ
ยัดแค่บอทแม่งมีของเถื่อน
นายจะใช้จี เอ็มหกก็ได้
โอ้ใช้
<laughs> แป้งก็เถื่อนเยอะ โอ้เก่งตรงนี้พี่ตายเยอะเลยอะ
ทำไมมันไม่เอาไปยิงวะ
แต่เอาเต้าเบอร์อีกนะ
เน่เว้ย
โอ้ย รถจะระเบิดรถจะระเบิด
ปืน
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน จัดการเลย
หันหันให้หน่อยหันให้หน่อยหันให้หน่อยเอาเอาลงอีกนิดนึง มันหันมันหันปืนลงไม่ได้อะ เฮ้ยเราหันได้แค่นี้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพอพอพอ
แม่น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  แป๊บนึงรถมันจะระเบิด
ค่อยๆปล่อยรถลง มึงจะยิงทำห่าเลยวะเรือ
แป๊บนึงนะหมอ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายห่า
<laughs>
บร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 
<laughs>
ก็ถอดไปดิ
เอาอีก เอาอีก พูดใหม่
ไปไหนกันหมดเนี่ย
พี่เก่ง
เอาคันแบบจูเลยเจ๊
ขึ้นนอขึ้นนอ
ลองงี้ปะ
น้องมึงเบื่อวะเนี่ยไอ้เหี้ย
น้องเหวอ แล้วหน้าฮอไปโดนอะไรมาวะ
โดนยิงไงเหี้ยที่กูบอกกระจกแตกอะ ที่เหลือจะไปไหมครับที่เหลือจะไปไหมครับ
อ๋อมันโดน เนี่ยเนี่ย เห็นเห็นรูอันนี้ไหมเห็นรูนี้ไหมหน้าฮอเห็นรูไหม
รูหี
เนี่ยมันเอามันเอาไว้ให้ทหารเสร็จความใครเว้ย
รีหู คือนอ
ไป
<laughs> ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เย็ดไอ้เหี้ย
ดูอะไรวะ
รูหี
ม่อนมานั่งข้างๆกูมา
รีหู
มานั่งข้างๆกูมานั่งข้างๆกูม่อน
เออ
ม่อนมานั่งข้างๆกูมานั่งข้างๆกู ไอสัตว์ม่อนมานั่งข้างๆกู
มีสำลักน้ำ
กูได้ยินเสียงขึ้นน้ำเหมือนตอร์ปิโด
ไปไปไป
ได้ยินไหม ได้ยินเสียงระเบิดไหมได้ยินเสียงระเบิดไหมได้ยินเสียงระเบิดไหม ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ของกู ดูวันนี้มึงทำคนตายไปกี่คนแล้วเนี่ย
ไปเบียด
กูจะขับเฉียดพื้นให้ดู
ว้ารถกันเท่เลย นี่รถหรือเหี้ยอะไรวะ
แล้วจม
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
ดูหอย
อ้าวไอสัตว์เอ้ย